นำเสนอเฉพาะเรื่องของลุงพลและครอบครัวนะครับแล้วก็ไม่กระทบสิทธิ์ของบุคคลอื่น
คุณรับได้ไหมถ้าคุณไม่รับไม่ได้พิจารณาตัว
กกอกละครมาแล้วนะครับวันนี้เสนอตอนกฎเหล็กคุมยูทูบเบอร์นะฮะ
อือหือ
ต้องมีกฎเหล็กกันเลยนะคือที่ผ่านมาสเปะสปะเต็มไปหมดจนชาวบ้านบางส่วนเนี่ยไปร้องเรียนกับนายอำเภอดงหลวงต้อง
ครับ โดยเฉพาะพ่อแม่น้องชมพู่ที่เป็นอาจจะเรียกว่าเป็นแกนนำเลยก็ว่าได้เพราะว่าบอกว่าแปดเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดคดีฉันทนไม่ไหวแล้ว
ใช่ เออก็เลยเป็นที่มาที่ไปฮะวันนี้มันนั่งโต๊ะคุยกันเลยฝั่งละห้าคนพูดคุยกันประมาณสองชั่วโมงได้สุดท้ายออกมาเป็นสี่กฎเหล็กฮะซึ่งแน่นอนว่าหลังจากนี้ไปเขาประกาศชัดเจนนะว่าใครไม่ทำตามไล่ออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาดเลยนะฮะ
ครับ อืม ครับ อ่ะเราไปดูบรรยากาศเลยนะเพราะว่าเป็นช่วงเช้าวันนี้ฮะทางนายอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับนายชัชวาลทองชนพร้อมกับปลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงนายประหยัดคุณมีแล้วก็เจ้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เรียกตัวแทนชาวบ้านกกอกแล้วก็ยูทูบเบอร์บ้านลุงพลฮะเพื่อมาหาทางออกนะหลังจากที่ชาวบ้านกกอกขอให้ขับไล่ยูทูบเบอร์ออกจากพื้นที่ครับเพราะว่าสร้างความเดือดร้อนแล้วก็ละเมิดสิทธิของชาวบ้านไปดูฮะแต่ละฝั่งมีใครบ้างฝั่งของชาวบ้านมีเจ๊หมีป้าถอนคุณผู้ชมน่ารู้จักป้าถอนอยู่แล้วนะฮะนายถินเจ๊แหลมและนางแจ๊สพ่อและแม่น้องชมพู่ไม่มานะฮะส่วนฝั่งยูทูบเบอร์บ้านลุงพลมีห้าคนประกอบด้วยนายเหน่งฮะช่อง YouTube Mayday Channel จิมมี่เรื่องจริงซาลีน่าหนูนาและก็อีกสองช่อง YouTube ครับโดยท้ายที่สุดครับกลุ่มยูทูบเบอร์ก็เสนอแนวทางการทำงานให้อยู่ร่วมกับชาวบ้านได้ก็คือกำหนดขอบเขตการทำงานก็คืออยู่ที่บริเวณบ้านลุงพลเป็นหลักเนี่ยแหละแต่อาจจะมีการกำหนดช่วงเวลาในการไลฟ์สดหรือถ่ายคลิปวิดีโอและหลีกเลี่ยงการนำเสนอเนื้อหาที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้าน แล้วก็กลุ่มยูทูบเบอร์ได้ตกลงกันครับว่าจะขึ้นไปกราบขอขมาพระอาจารย์สมบัติประธานสำนักสงฆ์ภูหลวงหลังจากก่อนหน้านี้มีการไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube แล้วก็แฟนคลับแสดงความเห็นจำนวนมากว่าเป็นการด่าทอพระสงฆ์รูปนี้นะครับไปฟังเสียงของคุณจิมมี่เรื่องจริงฮะตัวแทนของยูทูบเบอร์บ้านลุงพลครับ
โอเค happy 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 ครับเราจะไปประชุมกันระหว่างยูทูบเบอร์แล้วก็จะพูดเลยในที่ประชุมว่า อ่าอันที่หนึ่งนะคุณห้ามถ่ายนี่นะนี่นะเนี่ยคุณรับได้ไหมถ้าคุณไม่รับไม่ได้ คุณก็ พิจารณาตัว
ในมุมของชาวบ้านก็ดูเหมือนว่ายอมรับนะในสิ่งที่ประชุมกันช่วงเช้าที่ผ่านมานะสิ่งที่ยูทูบเบอร์เสนอมาเนี่ยแต่ชาวบ้านก็บอกว่าขอให้ระวังหน่อยละกันในอนาคตโดยเฉพาะการนำเสนอเนื้อหาต่างๆบางครั้งไปพาดพิงถึงชาวบ้านเนี่ยจนทำให้ชาวบ้านเนี่ยเสียหายกันไปอย่างตัวอย่างหนึ่งฮะที่ก่อนหน้านี้มียูทูบเบอร์คนหนึ่งเนี่ยไปพูดลักษณะเหมือนไปกล่าวหาชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านคนนี้มีพฤติกรรมขายยาเสพติดซึ่งชาวบ้านบอกว่าเสียหายมากจริงๆนะฮะ
อืม จริงๆเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจำได้ว่ามีข่าวนำเสนอว่ามีการจับยาเสพติดได้ในพื้นที่บ้านกกอกนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็มีคนไปพูดกันบอกว่ามันเชื่อมโยงกับคดีน้องชมพู่
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มายืนยันว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันคือเรื่องการจับยาเสพติดก็เรื่องจับยาเสพติดแต่เรื่องคดีน้องชมพู่มันไม่เกี่ยวข้องกันและผู้ที่ ขนยาเสพติดที่เจ้าที่ตำรวจไปจับก็ไม่เกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ด้วย
ใช่ครับอ่ะสุดท้ายครับการประชุมที่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะพูดคุยจนได้ข้อยุติเป็นกติกาชุมชนออกมาฮะคุณผู้ชมฮะข้อบังคับหมู่บ้านสี่ข้อด้วยกันฮะมาไล่ดูกันว่าสี่ข้อมีอะไรกันบ้างข้อแรกครับเขาบอกว่ากำหนดโซนนิ่งในการถ่ายทำชัดเจนเลยยึดตรงพื้นที่บ้านลุงพลเป็นหลัก
อืม
แล้วก็การนำเสนอต้องมีเนื้อหาไม่ไปกระทบสิทธิ์ของชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ด้วยข้อที่สองการถ่ายทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดเนี่ยเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นๆจะต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะครับ
อืม
ข้อที่สามยูทูบเบอร์ตลอดจนผู้สื่อข่าวทุกๆคนนะ
ครับ
ต้องปฏิบัติตามกฎมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดนะใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงก็ต้องกักตัวสิบสี่วันนะครับ
ครับ
และสุดท้ายก็คือถ้าไม่ทำตามกฎที่ว่าไปนี้หรือว่าฝ่าฝืนกระทำการใดๆที่มันกระทบกับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเขาจะไล่ออกจากพื้นที่เด็ดขาดทันทีเลยนะฮะ
อืม อืมกติกาเบื้องต้นนี้ครับปลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงคุณประหยัดคุณมีบอกว่าเดี๋ยวจะนำกลับไปเขียนรายละเอียดอย่างเป็นทางการอีกครั้งก่อนนำกลับมาให้กลุ่มยูทูบเบอร์บ้านลุงพลเซ็นรับทราบในกติกาเดียวกันซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในวันพฤหัสบดีที่สี่กุมภาพันธ์นี้แต่ประเด็นที่น่าสนใจอยู่ตรงนี้ฮะนายอำเภอดงหลวงบอกว่าผู้ใหญ่นิ่มเงินนามซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านกกอกหมู่ที่สองซึ่งตอนนี้ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ คุณก็ต้อง
ตามกฎใช่ไหม
ลงชื่อรับทราบเหมือนกันคุณต้องรับทราบกฎนี้คุณต้องลงชื่อเหมือนกันคุณจะบอกว่าเออผมเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ใช่ฮะเพราะนายอำเภอบอกว่ายูทูบเบอร์เป็นอาชีพสุจริต ผู้ใหญ่บ้านทำอาชีพนี้ก็ไม่ผิดแต่ผมแอบวงเล็บแทนชาวบ้านนะคุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎที่มีเหมือนกันนี่วงเล็บเองนะฮะเพราะว่าชาวบ้านน่าจะพูดแบบนี้เหมือนกันเนี่ยนะฮะ
วงเล็บเพิ่มได้ไหม
เอาได้
ว่าผู้ใหญ่นิ่มเนี่ยก็ต้องทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากชาวบ้านด้วยนะเพราะว่าเป็นถึงผู้ใหญ่บ้านนะ
อ่ะ ครับผมไปฟังเสียงของนายอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับคุณชัชวาลทองชนครับ
ยูทูบเบอร์เขาเสนอขึ้นมาเองนะครับว่า จะ นำเสนอเฉพาะเรื่องของลุงพลและครอบครัวนะครับ แล้วก็ไม่กระทบสิทธิ์ของบุคคลอื่นหรือไม่ไม่ทำให้บุคคลอื่นได้รับ ความเสื่อมเสียหรือเสียหายนะครับครับท่านก็กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามไว้เพราะมันเป็นอาชีพสุจริตเขาคงคงทำได้แต่ว่าถ้านำเสนอแล้วมันไปทำให้ ผิดกฎหมายผิดอะไรอีกอย่างมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันไปเข้าอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าใน ถามว่าผู้ใหญ่บ้านทำยูทูบเบอร์ได้ไหมไม่มีกฎหมายห้ามไว้นะครับว่าห้ามทำนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งฮะที่หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยลุงพลจะโดนอีกข้อหาหนึ่งหรือเปล่ามีความเป็นไปได้สูงฮะคุณผู้ชมฮะ
ก็มาจากยูทูบเบอร์เนี่ยแหละฮะ
เออเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจะไปนิดนึงเพราะมีคนบอกว่าเมื่อวานนี้ส่งข้อความมาในรายการบอกว่า
อืมยังไงฮะ
หมอปลาเคยพูดจำได้ไหมฮะคุณปิ๊กเคยบอกว่าลุงพลระวังนะจะพังเพราะยูทูบเบอร์ ประโยคนี้เราไม่ได้พูดเองนะฮะประโยคนี้หมอปลาเคยพูดและเคยเตือนหลายครั้งแล้วว่าสุดท้ายลุงพลจะพังเพราะยูทูบเบอร์
อ่า อ่า
เมื่อวานนี้มีคนส่งข้อความมาในรายการไม่รู้ว่า จะพังเพราะยูทูบเบอร์เพราะเรื่องที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้คือเรื่องนี้หรือเปล่า
คือคลิปนี้คุณผู้ชมมันเห็นชัดเจนไงว่าลุงพลพร้อมด้วยยูทูบเบอร์บางส่วนเนี่ยใช้เลื่อยนะฮะแล้วก็เลื่อยต้นไม้ออกไปถึงสี่ต้นด้วยกัน
อืม อืม
เนี่ยครับกลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญครับที่เจ้าที่กำลังจะเอาผิดอยู่เพราะว่าวันนี้ครับเจ้าที่กรมป่าไม้ก็ลงพื้นที่ไปที่ข้างบ้านลุงพลครับไปตรวจสอบว่าเฮ้ยไอ้ที่เห็นเป็นต้นไม้ในอดีตเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมีการสร้างพญานาคเนี่ย
อืม
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหนก็ลองไปดูในพื้นที่ฮะปรากฏว่าไปเจอตรงจุดนี้
นี่
เหมือนมีการเอาแผ่นคอนกรีตมาวางไว้ลักษณะว่าเหมือนเป็นที่นั่งพักนั่นแหละนะฮะ
เป็นที่นั่ง อ๋อ
รวมไปถึงตรวจสอบทั้งท่อนไม้กิ่งไม้บางส่วนที่มีการเอาไปทิ้งไว้ใกล้กับสะพานห้วยบุงนะตรวจสอบไม้ที่ลุงพลเอามาสร้างบ้านให้คนงานด้วยรวมไปถึงนะฮะคือเก็บตัวอย่างดินด้วยนะ
อืม
คือ มัน ยาวไปถึงเรื่องที่ว่าเฮ้ยการที่ลุงพลมาสร้างพื้นที่ตรงนี้มันทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่าอันนี้เขาจะมีการไปตรวจสอบนะฮะค่าทางวิทยาศาสตร์ต่อไปแต่แน่นอนครับว่าการที่ลุงพลเนี่ยไปปรากฏตัวในคลิปแล้วมีการตัดต้นไม้ ตอนนี้เจ้าที่บอกว่าอาจจะมีความผิดตามพรบป่าไม้ฮะในการไปตัดไม้ห่วงห้ามในเขตป่าสงวน ซึ่งต้องดูครับว่าหลังจากนี้ไปจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในวันไหนยังไงบ้างเพราะเขาบอกว่าตอนนี้หลักฐานมันชัดเจนเหลือเกินมีภาพลุงพลกำลังใช้เลื่อยท้องมารใช่ไหม
ทีมงานลองเปิดภาพนะฮะจาก
เนี่ย
YouTube ฮะ
อ่ะเลื่อยต้นไม้ชัดเจนเลยแล้วก็มียูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่ช่วยช่วยกันฮะสองคนนี้มีความผิดชัดเจนส่วนถ้าถามว่ามียูทูบเบอร์คนอื่นที่ใช้เชือกดึงโค่นต้นไม้เนี่ย
อ่า อ่ะผิดไหมเชือกดึง
ปรากฏว่าก็ถือว่าเป็นผู้ร่วมกระทำความผิดฮะ
ทีนี้ก่อนจะไปนิดนึงคุณปิ๊กมันมีบางคนยูทูบเบอร์บางคนรวมถึงป้าแตนถ่ายคลิปคนกำลังตั้งคำถามบอกว่าเอาแล้วที่คนถ่ายคลิปคนเห็นเหตุการณ์
อืม
ผิดด้วยไหมแบบเนี้ยรวมทั้งป้าแตนที่ป้าแตนเป็นคนถ่ายคลิปเหมือนกันป้าแตนผิดไหม
ผมว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยไม่น่าจะผิดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่ได้ไปทำกระทำการอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการไปตัดต้นไม้ไงอาจจะมีการถ่ายคลิปส่งเสียงเชียร์อันนี้ก็เป็นคนที่อยู่แถวๆนั้นเฉยๆคนที่ผิดชัดเจนเนี่ยก็คือคนที่ตัดหรือว่าคนที่ช่วยกันเอาเชือกดึงต้นไม้ลงมาอันเนี้ย
ถ้ามองว่า อ๋อ สนับสนุนการกระทำความผิดได้ไหมสมมุติบางคนบอกว่าทำไมคุณถ่ายคลิปทำไมคุณไม่ห้ามไม่ห้ามไม่ปรามอย่างเนี้ย
อ๋อ
หรือขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ว่าต้องไปพิจารณาจากในคลิปแล้วก็จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเราสองคนไม่สามารถไปตัดสินใครได้หรอกฮะถ้าสมมติว่าตัดสินได้
อ๋อ อ่า
<laughs> ผมก็ ผมก็สามารถฟันธงได้สิบอกว่าเอาแบบนี้ผิดแบบนี้ไม่ผิดแบบนี้ถูกแบบนี้ไม่ถูกอะไรอย่างนั้นน่ะเราไม่รู้ไง
อ๋อ แต่ก็เห็นอ่ะเดี๋ยวจะไปต่อเนี่ยนะฮะมียูทูบเบอร์บางคน
อืม
ซึ่งคนดูภาพบอกพี่พี่แน่ๆพี่ใช่แน่ๆ ปรากฏพอนักข่าวไปถามบอกว่าไงจำผิดคนหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ผม เอาละสิแล้วจะพิสูจน์ยังไงอันนี้เนี่ยสมมติอย่างสองท่านนี้นะฮะอันนี้เราเปิดตาม YouTube นะฮะคุณผู้ชมฮะไม่ใช่ว่าเป็นคลิปพิสดารแต่อย่างใด
อ่า
เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เห็นสองคนเนี่ยอ่ะเนี่ยแล้วอันเนี้ยคนเนี้ยถ่ายคลิปเนี่ย
โอ้อันนี้เห็นชัดสิ
ยังไม่พอไหนๆก็เปิดมาตรงนี้ล่าสุดการย้ายป้ายเขตชุมชนก็เป็นประเด็น
อืม
มีคนบอกว่าอยู่ดีๆเราจะไปย้ายป้ายเขตชุมชนอย่างเงี้ยได้อย่างไรสมมติเป็นป้ายที่กรมทางหลวงหรือป้ายที่หน่วยงานเขามาตั้ง
อืม
เราไม่มีอำนาจในการไปย้าย
อืม
คุณไปย้ายได้อย่างไรต้องรอให้ทางทางหลวงของมุกดาหารมาดำเนินคดีอีกโอ้คดีเยอะไปหมดเลยนะฮะ
คือ คือคนจะผิดเนี่ยก็คือคนที่ปรากฏตัวในคลิปชัดเจนผมว่าอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อฮะ
คือลุงพลเนี่ยถามว่าผิดไหมผิดแน่นอน
อ่า
และเดี๋ยวดูฮะว่าจะมีการแจ้งข้อหาวันไหนยังไงบ้างแต่ถามว่าจะถูกแจ้งข้อหาไหมถูกแจ้งฮะกรณีนี้ทางกรมป่าไม้เขาเคยบอกแล้วบอกว่าถือว่าไปตัดไม้ในเขตป่าสงวน
อืม ครับ
คือก่อนหน้านี้ลุงพลเนี่ยโดนไปสามข้อหาแล้วที่เกี่ยวข้องกับการรุกป่าสงวนนะคุณผู้ชมนะอันนี้ต้องแยกออกมาอีกหนึ่งข้อหานะไม่เกี่ยวข้องกันนะครับ
อืม โอ้โหไหนจะโดนเรื่องสร้างพญานาคไหนจะโดนเรื่องตัดไม้อีกนะฮะอ้าวสัปดาห์นี้ใช่ไหมฮะ ออกหมายจับเรื่องคดีอะไรฮะไม่ใช่ยังไม่ใช่น้องชมพู่ใช่ไหมหรือ
ยังไม่ใช่
ยังเป็นเรื่องป่าไม้นะก็คือเรื่องของการตัดไม้เนี่ยแหละครับอ้าวทีนี้ครับคุณผู้ชมคิดว่ามีแค่สองเรื่องนี้หรือว่าคดีที่เราเคยนำไปเสนอไปสี่ห้าคดียังฮะยังไม่พอยังมีอีกต้องขออภัยแฟนคลับของลุงพลและ เอฟ ซี เพราะคดีต่อไปจำได้ว่าเราเคยนำมาเสนอเหมือนกันในวันที่มีคนเนี่ยนำพระพุทธชินราชจำลองจากจังหวัดพิษณุโลกที่ลงรักปิดทองด้วยทองคำแท้
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มามอบให้ก่อนที่ลุงพลบอกว่าจะนำมาประดิษฐานไว้ติดกับลานพญานาคปู่ปาริจิตนาคราชจำได้ว่าเรานำเสนอฮะแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าเออก็นำมาตั้งอ่ะเหมือนให้คนมากราบไหว้สักการะบูชา
อืม
ล่าสุดเกิดกระแสข่าวฮะมีการ บอกว่ามันผิด
เอ้า
กฎหมายเพราะว่าการนำพระพุทธชินราชจำลองจากจังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญมาประดิษฐานแบบนี้ไม่ถูกต้องจะต้องขออนุญาตในการก่อสร้างฐานพุทธรูปในลักษณะอนุสาวรีย์เพื่อนำพระพุทธชินราชมาประดิษฐานให้คนกราบไหว้บูชานี่ฮะเรานำระเบียบกระทรวงศึกษาธิการเลยเนี่ยนะฮะนี่แหละฮะ
เฮ้ยผมสงสัยอ่ะคุณต่วยคุณผู้ชมฮะคือเราก็เห็นพระพุทธรูปแบบนี้ ริมแถวแถวเสาชิงช้าเต็มไปหมดเลยทำไมอย่างนั้นไม่ผิดฮะ
อันนั้นร้านขายฮะ
อ๋อเป็นร้านขาย
เป็นร้านขายแต่นี่ไงฮะเดี๋ยวทีมงานเปิดกฎหมายอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพื่อท่านผู้ชมจะได้ดูคือกฎหมายเนี่ยบอกเลยฮะเนี่ยระเบียบของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะว่าด้วยการก่อสร้างอนุสาวรีย์แห่งชาติและการจำลองพระพุทธรูปสำคัญนี่กฎหมายเขียนแบบนี้บอกว่าไม่สามารถนำมาตั้งได้โดยพลการและส่วนใหญ่แล้วพระพุทธชินราชจะถูกนำไปประดิษฐานตามวัดหรือพระอารามหลวง
อืม อืม อืม
กรณีนี้ทราบว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังตรวจสอบลุงพลฮะว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่ซึ่งเบื้องต้นครับในอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารคุณชัชวาลทองชนบอกว่ากรณีของการตั้งพระพุทธชินราชจำลองลุงพลไม่ได้มีการขออนุญาตหรือหารือกับอำเภอฮะและเรื่องนี้ในอำเภอดงหลวงบอกว่าจะต้องดำเนินการอนุญาตผ่านหน่วยงานของจังหวัดมุกดาหาร
อืม
ถ้าบอกแบบนี้นั่นหมายความว่าคดีตั้งพระพุทธชินราชจำลองก็สอกเขาว่าจะอีกกระทงเหรอฮะ
โอ้โหคือตอนนี้ผมเห็น เรื่องของข้อหาของลุงพลหลายข้อหาที่ผ่านมาเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของข้อกฎหมายทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ผมก็นึกย้อนกลับไปว่าตอนนั้นเนี่ยลุงพลมีทนายติดตัวไหม
ทนายรัชพลไงฮะ
ทนายโนบิตะใช่ไหมทนายรัชพลด้วยใช่ไหม
ทนายโนบิตะ ไม่พูดถึงแล้วทนายรัชพลดีกว่าไหมฮะสิริสาคร
เออคือ ไม่ใช่คือตอนนั้นน่ะตอนที่ตอนที่กำลังเกิดเหตุการณ์น่ะตอนที่มีการตัดต้นไม้ตอนที่มีการนำพระพุทธรูปมาตั้งวางอยู่ตรงนี้ ไม่ได้มีการพูดคุยถึงประเด็นนี้เลยเหรอ
ตอนนั้นเป็นช่วงที่ ทนายโนบิตะก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาทุกเรื่อง
อ๋อ
รวมทั้งหมอปลาหมอปลาเคยเตือนแล้วคุณปิ๊กจำได้ไหมหมอปลาบอกว่าลุงพลอย่าสร้างนะพญานาคอย่าเปิดรับเงินบริจาคนะไม่ได้เข้าข้างหมอปลานะคุณผู้ชมแต่เราพอย้อนคำพูดย้อนไป เอ้ยมันจริงนะ
อืม
หมอปลาเคยเตือนเรื่องนี้แล้ว
โอ้โหเป็นเรื่องทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมนะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจริงเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายบางครั้งเราอาจจะมองว่ามันน่าสามารถทำได้นี่แต่ไปมาครับข้อกฎหมายเขาเขียนไว้ชัดเจนนะฮะถ้าทำก็ถือว่ามีความผิดนะฮะอ่ะไปดูที่บ้านกกอกกันหน่อยหลายๆคนบอกว่าอ้าวลุงพล ไม่ปรากฏตัวมาหลายวันแล้วนะ
ปรากฏฮะไปปรากฏผ่าน YouTube ช่องอื่นฮะเห็นบอกว่าเดินทางไปหลายสถานที่มีการไปพบผู้คนร้องห่มร้องไห้ก็มีนะฮะ
โอ้เหรอฮะคือปรากฏว่าเมื่อวานที่ผ่านมาฮะก็กลับมาที่บ้านกกอกประมาณห้าทุ่ม
อ่า อืม
ช่วงเช้าก็เก็บตัวอยู่ในบ้านนะฮะจนกระทั่งช่วงบ่ายขับรถออกจากพื้นที่บ้านกกอกฮะก็ต้องบอกว่าลุงพลไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อหลักมาเป็นวันที่สี่แล้วนะ
อืม อืม
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมฮะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมฮะออกมาไลฟ์สดอีกแล้วนะย้ำบอกว่าฆาตกรที่ฆ่าน้องชมพู่ไม่ได้มีแค่คนเดียวและขอเวลาอีกไม่นานไม่เกินวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ฆาตกรเลือดเย็นจะถูกใส่กำไลคู่ไม่ฝังเพชรอย่างแน่นอน
เห็นคุณอัจฉริยะพูดคำว่าอะไรนะปฏิบัติการฟ้าสางที่บ้านกกอกฟ้าสางหมายความว่าต้องเป็นรุ่งเช้า รอติดตามฮะ ว่าจะใช่หรือเปล่าเอ๊ะอาทิตย์หน้าก็คืออาทิตย์นี้ใช่ไหมฮะมันหลายเรื่องเหลือเกินนะ
ยังนี่มันแค่วันที่หนึ่งเองถ้าสมมติว่าวันที่สิบห้าคืออีกอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
โอ้อ่ะก็ว่ากันไปฮะ